หารฝีมือดี ซึ่งไม่ใช่ใครอื่นไกลพุทธเจ้าค่ะ
นี่เขาเป็นใคร
เขาเป็นลูกชายกระหม่อมฉันเองมีชื่อว่าสิงห์ทอง
จะนำลูกชายมาเป็นทหาร ฝีไม้ลายมือเป็นเช่นใด
ไอ้เรื่องฝีไม้ลายมือไม่ต้องพูดถึงพระองค์ท่านกระหม่อมฉันได้ฝึกมือเป็นอย่างดีเลยพุทธเจ้าค่ะ
<laughs> ลูกของท่านจริงหรือเปล่าหน้าตาเป็นยังไงล่ะคะ
โอ้โหถอดมาอย่างกับแพะกับแกะเลยพระองค์หม่อมฉันหนุ่มๆยังไงลูกกำฉันอย่างนั้นเลย
รอเราเอาการ
ไม่ต้องพูดถึงพุทธเจ้าค่ะ
แสดงว่าต้องเจ้าชู้แน่นอน
เจ้าชู้
อ้าว
พระองค์ท่านคิดว่าเจ้าชู้
มันก็ต้องมีนะสิ
จะพูดจะหาว่าคุยก็ท่านเขาคุยซะหน่อย
เอาสักนิด
ปกติธรรมดาเรานะผู้ชายก็ต้องทำให้ชายตามองผู้หญิงใช่ไหมพุทธเจ้าค่ะแต่ลูกกระหม่อมฉันไม่กล้า กลัวแต่อย่างนั้นวันก่อนผู้หญิงเดินผ่านหน้าบ้านรีบหยิบหนังสือพระมาท่องเอาแต่พุทโธธัมโมสังโฆพุทธเจ้าค่ะ
วันนั้นผู้หญิงเดินผ่านบ้านข้ายังเห็นมันร้องโอ้โหโอ้โหอยู่เลย
จะคุยลูก
เดี๋ยวกูเอาเงี้ยงทิ่มตามึงเดี๋ยวก่อน
กระทงกระเทยร้องหมดไหนเนี่ย
เขาคงเลี้ยงลูกเขาดีและ ลูกอยู่ทางด้านไหน
ทางด้านซ้ายมือกระหม่อมฉันมีชื่อว่าสิงห์ทอง
ขอเดชะ
ขอให้ทั้งสี่พระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าก๋วยเตี๋ยววังชะโอนพระยะค่ะ
เฮ้ยมึงมาขายทุกงานเลยไง
จองไว้นานแล้วจะกินไหมกา
เอ้ยคนนี้เหรอแต่งตัวบนสลิ่ม น่ากินเหลือเกินไอ้หนูลุงขอกินสักถ้วย
เจ้าเขากวนตีนกูใช่ไหม
เฮ้ยหัวค่ะ
โทษ
ขอเดชะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
กระหม่อมชั้นพนมเศษเหนือพะยะค่ะ
กระหม่อมเช่นนามสิงห์ทองเป็นบุตรชายพระคุณผาเมืองพุทธเจ้าค่ะ
เอาละเจ้าสิงห์ทองแล้วก็เจ้าพนม เศษเหนือเป็นคำสั่ง
เศษเหนืออย่าไปใต้นะเดี๋ยวหลงอยู่เหนือพอ
ของเราให้เจ้าเงยหน้าพร้อมกับทำความเคารพราชธิดาเนตรนภาเนตรชนกและก็เนตรนารี
เนตรชนก มีลูกเสือสำรองไหม
ไม่มี
นี่คือ
ถวายบังคมทั้งสี่พระองค์ด้วยพุทธเจ้าค่ะ
ลูก
ถวายโคม
ของท่านขุนผาเมือง เขาชื่อสิงห์ทอง แล้วก็ พนมเศษเหนือเขาเป็น ลูกของท่านขุนผาเมืองรู้จักกันไหมจ๊ะลูก
เหรอเพคะ
ครับ
อะไรอ่ะ
เป็นครั้งแรกครับที่
หนู
ทองได้พบกับ
เก็บตามท่านสิลูก
พระราชธิดานามว่าเนตรนภาครับนี่ชื่อยังม้าแข่งเลยครับ
แม่
มองเห็น สวยสดเลยหันมากดตูดพ่อ
เฮ้ย น้องอะไรอ่ะ
ไอ้มึงเอาตะโกนอะไรเนี่ย
มึงแซงกูขึ้นมา
ร้องอะไรของมึง
อ่ะ
ไม่ใช่หน้าที่
กันร้อง
ของพระเอกเขา
ก็ชอบอ่ะพ่อขอโทษ
ร้องแล้วนะ
ครับ
ต้องทำให้ได้
ครับ
ทำไม่ได้ไม่ใช่ลูกคน
โอ้โห
พ่อมึงจะเป็นแม่ซะแล้วหรือ
พ่อก็ไม่ห้ามมันเลยไปสมทบมันอีก
แค่นี้
ปล่อยเขา
เดี๋ยวกูร้องก่อนนะ
แล้วแต่มึงอะ
มองเห็นแม่นางต่างเพศ ที่นางวันเนตรนภา แม่เนตรชนก ก็งามตาเนตรนารีก็สง่าไปทั่ว
ชอบเข้าค่าย
ที่เปรียบดังชายที่ใครพึ่ง ได้มา ถึงบึง ชมบัว สวยทั้งสามคนเลย
สวยมาก
สง่า
สวยคนละแบบ
องค์นี้ก็ฟันสวย
ปากจะเจอชอบเลย
ปากเจอ
จูเนตรเอ๋ย เนตรนภา
ไม่ค่อยสบายปากแดงเลยดูดิ
ขอทาสีนะ
ส่องสายตา มองจ้อง
สวย
ช่างถูกใจจริง สิง ทอง มาเห็น เขามองจนทั่ว ยาม เดี๋ยวน้ำตาเล็ดพี่ไม่กลัว น้ำเพชรหรือไง
เฮ้ย
ใคร
ใครอะ
พูดอะไร
พูดถึงใครเขาเนี่ย
ผู้ปกครองพี่บิ๊กไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ไม่เกี่ยว
รู้จักที่ไหนหรอใคร
อันนี้ น้ำเพชรผู้ปกครองฝ่ายขวา
ไม่มี
อีเหวฝ่ายซ้าย
โอ้โหเฮ้ยมีไหนล่ะ
ตายแล้ว
พ่อครับมันว่าหนูครับพ่อ
อีเหวไงมึงจำไม่ได้ไง
อีเหวที่ไหนหรืออีเหวนั่นวันนั้นมึงพามา
ไม่ใช่อีเหวเมียมึงที่เป็นกะหรี่อยู่ท่าตะโกอ่ะ
ไอ้ชาชั่วไม่มี
อ๋อ
ไม่เกี่ยวนะ
พ่อเขาพากูไปเที่ยวมา
ผู้ยาม เดี๋ยวน้ำตาเล็ด
ข้ามไปเลย
ไม่กลัว น้ำเพชรหรือยังไง
กูชอบคนมีสิว
ได้ฟัง คำพูดของชาย
โอ้โห
มาทำนิสัย ยวนยั่ว เขา บอกมอง สองสิ
อายุเยอะแน่
หัวใจ ระริก ระรัว
องค์หญิงเนตรนารีไม่โชว์พลังเสียงหน่อยหรือ ไม่เอาไม่
ผมไม่ค่อยพูด
เอาละเอาละ
<laughs> เหมาะสมแล้วพระเจ้าค่ะ
ชมได้แต่ตามือ